กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Cabal กันอยู่เหมือนเดิมนะฮะนี้ก็ยังเป็นซีรีส์ของ Cabal นะครับ ผมเนี่ยห่างหายไปหลายวันเลยนะฮะไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะเพราะว่าติดสร้างตัวละครนะครับให้ลูกค้าอยู่นะฮะใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผมอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลงดัน 135 เขียว ผมขออนุญาตอะไรนิดนึงนะฮะคนที่นำยานะครับ นี่ยารีเด็กรีสเต็งนะครับหรือว่ารีอินเนี่ยไปขายในประมูลกลางนะครับอย่าไปขายครับผมให้ดูครับยารีอินนะฮะขวดละ200 20,000นะ5,000นะครับคือเท่าทุนนะฮะอย่าไปขายอย่าไปขายครับเราเสียภาษีนะครับ 10% นะครับฟรีๆนะครับเราเอาไปโยนร้านนะครับ 1.25 นะครับ 1.25 นะครับเราไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะเราขายได้เลยเราได้กำไรเต็มๆนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเอาไปขายในประมูลกลางนะครับย้ำอีกทีไม่ว่าจะเป็นยารีอินนะครับยารีเด็กนะครับเพราะว่าขวดนึงเนี่ยขายในร้านค้าเนี่ยขวดละ 25,000 อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปขายในประมูลกลางนะครับปล่อยให้พวกที่ปั่นราคาเนี่ยตัดราคากันไปเลยครับผมนะฮะชอบตัดราคาจริงๆเลยนะครับดูเห็นไหม ยกเว้นนะครับก่อนที่เราจะขายเนี่ยเรามาดูก่อนว่าเนี่ยเขาตัดราคาไว้เท่าไหร่นะฮะตัดราคาไว้ 25,000 แล้วเราเนี่ยจะเอามาขายทำไมนะครับไม่ต้องขายนะครับคุณผู้ชมนะครับเราเข้ามาดูก่อนนะครับว่า1ขวดเนี่ยเขาขายเท่าไหร่ เราก็ตั้งราคาเลยยารีสเต็ง1ขวด 1.5 มันคุ้มไหมนะครับที่จริงเนี่ยสเต็งเนี่ยต้องขวดละ 40,000 นะฮะ 3-40,000 เนาะ ก็คุ้มนะครับ 4 5 20 2M ครับ ตั้งไว้ เราก็ตั้งไว้ฮะ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับอันนี้เป็นถิงนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาตั้งตัดราคากันมานะครับจนต่ำสุดอยู่ที่ 25,000 เราไม่ต้องขายครับผมเราไปโยนร้านนะครับไปโยนร้านค้านะครับคุณผู้ชมเราจะไม่เสียภาษี 10% นะครับถ้างั้นมันไม่คุ้มโอเคถ้าไงเราเนี่ยดัน125เขียวนะครับไปหาดอกกันดีกว่านะครับดอกม่วงนะฮะตอนนี้ราคาดอกม่วงอยู่ที่เท่าไหร่ราคาดอกม่วงอยู่ที่ 37M โอ้โห ถ้าเกิด M ละ4บาท4 32นะครับ120บาทไปเราไปลงหากันดีกว่า ก็เอาแบบธรรมดานะครับผม ดันนี้นะครับจะอยู่แต่1ชั่วโมง20นะครับนาทีโอเคเราลุยกันเลยดีกว่า โอเคเริ่มต้นปุ๊บคุยที่เสาครับ ง่ายๆครับอันนี้นะฮะแล้วเราก็ไปกันเลย ตี monster ครับผมตรงนี้ ตีประมาณ 3-4 ตัวนะฮะเดี๋ยวมันจะมีตัว key อยู่นะครับเป็นตัวกุญแจนะครับ monster ก็จะสามารถผ่านเข้าไปในประตูได้ ถ้าเกิดไม่เหลือบากกว่าแรงนะฮะตีไปหมดเลยได้เลยครับ ปึ๊บปึ๊บ เข้าประตู monster ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้องตีให้ตายพร้อมกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะฮะผมก็จะตีตัวนี้ก่อน เราก็ตีเลยครับตัวนี้ ตีให้ใกล้ตายก่อนนะครับ แล้วก็มาตีอีกฝั่งหนึ่งครับ ตีเลยตัวนี้ตีให้ตายเลยนะฮะแล้วรีบกลับไปตีตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ พอตายแล้วนะฮะมาตีอีกฝั่งนึงเลย เข้าประตูนะ พอไอ้บอสอ้วนนี่นะครับ ผมก็แปลงร่างได้เลยฮะเพราะว่าเกรดผมเหลือแน่นอน บอสอ้วนตัวนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ตีปกติได้เลยครับ เล่นฟอสชิลนะครับต้องทำใจนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยตีแรงนะครับเหมือนอาชีพอื่นนะครับ มันเป็นสายถึกนะครับ เสร็จแล้วคุย quest ต่อครับผม อันนี้กด auto quest ไปได้เลยนะ ปิดประตูครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่เนาะนะครับฟาร์มเก็บเลเวลตรงนี้ได้เลยนะฮะ เขาซ้ายเขาขวานะครับแต่ผมเนี่ยมาลงดันนะครับเพื่อที่จะมาหานะครับดอกสีม่วงไปขายถามว่าเคยได้ไหมไม่เคยครับยังไม่เคยได้ <laughs> พอครบ5ปุ๊บนะครับกดที่ quest ได้เลย ไป ลุยต่อครับผม คุยที่ไข่ ไปตีฝั่งนี้ครับเดินมาตีฝั่งนี้ปึ๊บ monster ฝั่งนี้นะฮะจะมีอยู่2ตัวนะครับ เป็นตัว quest ของเราตีได้เลยฮะ ฝั่งนี้ตายครับรอไปตีไอ้อ้วนนะครับ จะแปลงร่างก็ได้นะครับหรือว่า combo ก็ได้นะครับถ้าเกิดเกรดเหลือ เจ้าอ้วนเกิดมาแล้วตีได้เลยครับผม คุย quest คุย quest เรารีบวิ่งไปด้านนี้เลยฮะ เกรดยังเหลือครับเดี๋ยวไปตีไอ้อ้วนตัวใหญ่กัน นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ได้ EXP ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมาถึงแล้วกดที่ผนังตรงนี้ครับ เราขึ้นไปเลย แน่ได้ EXP ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเดินมาตรงนี้ก่อนแล้วลากมาตรงนี้ฮะ ลากมาตรงนี้ทีเดียวแล้วก็ตีครับ มันโดนทุกตัวนี่ไงเดินมาละ เห็นไหม7-8 แสนนะครับคุณผู้ชม ไปตรงกลางก่อน combo ครับ combo ไอ้เจ้าอ้วนไปสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวบอสก็เกิดนะครับ เห็นไหม900,000นะครับคุณผู้ชม นะเป็นจุดฟาร์มอีกทีหนึ่งก็ยังก็ดีนะครับ บอสเกิดมาแล้ว เดี๋ยว combo ให้หมดก่อน เปลืองเกต แปลงร่างใส่เลยครับผม ตีดิเฮ้ย <laughs> เห็นไหมครับ ยาสเต็งเนี่ย50 ขวดนะครับ 2M นะครับ M ละ4 นะ 4 5 20 2M นะครับ ขวดละ 40,000 นะฮะก่อนขายอะไรนะครับดูก่อนนะครับว่าเขาปั่นราคาหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม พอบอสตัวนี้เสร็จนะฮะกดคุยที่แท่นหินตรงนี้นะครับ อย่ากด auto นะครับ เสร็จแล้วบอสก็จะเกิดมาอีกทีนึงนะฮะบอสตัวที่2นะครับ ตีเหมือนเดิมครับผม เอาแล้วครับพอบอสตายแล้วนะฮะกดที่ตัวแท่นหินเหมือนเดิมครับ จะได้ honor มานะครับเสร็จแล้วนะครับตีประตูนะครับตีกล่อง ปึ๋งอะไรเฮ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรได้มา3ชิ้นเลยเหรอ ดู โอ้ย บางที drop 3ชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่างดีอย่างดี เสร็จแล้วคุย quest ครับผมคุยด้านซ้ายนะครับ เราเข้าไปครับตีประตูเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วไปคุยหินด้านซ้าย ตีมอนให้หมดนะฮะ ทำตาม quest ไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเค กลับไปคุยที่แท่นหินเหมือนเดิมครับผม ไม่มีของนี่จะลงค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะฮะ ไปเลย ได้เข้าไปเลยครับ ปล่อยจะปล่อยตรงนี้จะปล่อย auto ก็ได้นะครับหรือว่า combo ก็ได้ครับเพื่อความไว นะครับผม ก็จะมีนกเกิดขึ้นมานะครับ2ตัวซ้ายขวานะฮะลากเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วค่อยตี พอนกตัวนี้เกิดนะฮะให้มันเดินมาฝั่งนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ลากมาตรงนี้ครับ ค่อยๆลากมานะเดี๋ยวนกมันจะบินมานะครับลากมาตรงนี้ฮะ ให้ลากมาตรงนี้เลยฮะ แล้วก็ตีได้เลยครับคุณผู้ชม นะ หัวเลยครับ ลากมันให้รวมนะครับให้รวมกันนะครับ เพราะว่าตัวที่เราต้องตีเนี่ยมีแค่2ตัวนะครับ นี่ไงอยู่ใกล้กันเลย ตีเข้าไปครับ ใครมีเกจนะฮะสามารถแปลงได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับแต่มือแดงเนี่ยอย่าเพิ่งกดนะครับเอาไว้กดบอสตัวต่อไปเนาะบอสพึ่ง ว่ายุงนี่นะครับ มีกล่องปึ้ง นะฮะ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม จะมี quest Honor อีกนะครับตรงนี้นะฮะ สามารถเก็บเลเวลได้นะครับคุณผู้ชมตีได้เลยครับ45ตัวนะครับคุณผู้ชมสามารถเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปส่ง quest ก็ได้ แต่ผมมองว่ามันช้านะครับเพราะว่าเราเนี่ยเจตนาที่จะมาหาดอกม่วงไง ก็เลยไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะครับแต่นี้ก็บอกเอาไว้ก่อนครับสามารถคุยตรงนี้ได้เลยเนาะ คือตรงนี้ก็เหมาะกับการเก็บเวลเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ต้องเดินไปไหนไง combo อยู่กับที่นะ monster ก็มาให้เราตีเองอัตโนมัติ นะครับไม่ต้องไปกดแท่นกดหินอะไรด้วย นะครับ ตีไปเรื่อยๆฮะ กดคูณเนี่ยก็น่าจะไวอยู่นะฮะ เสร็จแล้วครับส่ง quest เลยนะฮะเราจะได้ honor มา ตั้ง500 <laughs> แต่ที่บอกไว้เนี่ยตรงนี้สามารถฟาร์มเวลได้นะครับเพราะว่ามอนเกิดตลอดนะครับ โอเคเราไปกันเลยดีกว่า ตีประตูครับผมโอเครีบเข้าไปนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นบอสพึ่งนะแล้วนะครับผม มากดตรงนี้เลย เข้าไป บอสก็จะเกิดแล้ว ยืนฝั่งนี้นะฮะจะได้โดนแค่ฝั่งเดียวไง กดมือแดงตีเลยครับผมนะฮะไม่ต้องยั้งนะครับบอสตัวนี้บอสตัวที่2เนี่ยจะลด rate เรานะครับลด rate เราแบบไม่ติดคีย์คอนเลยนะครับเป็นฟอสชิลนี้โคตรลำบากเลยฮะถ้าเกิดไม่ติดคีย์นะครับ ห้องบอสหลักๆเนี่ยก็จะแบบเป็น2ตัวตลอดเนาะ นะครับยกเว้นบอสใหญ่นะครับ กดมือแดงแล้วโอ้โหคีย์ 2,000 อ่ะ อัดหน้าไป ขอให้ดูอีกทีนะฮะ status ผมอัพเป็นแบบนี้นะครับ strength 700นะฮะ INT เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ชุดแมทธิวเนาะผมก็อัพไปที่270นะครับ DEX 215นะครับ พอบอสตายเสร็จแล้วนะครับกดที่แท่นหินเหมือนเดิมครับ พยายามกดที่แท่นหินตลอดนะฮะบอส1บอส2เนี่ยเราก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวบอสจะเกิดมา เสร็จแล้วแปลงร่างเลยครับตีได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับจะลดเกรดเรานะครับไม่ใช่ลดเกรดสิ ลด rate เรานะครับ ที่ critical rate เรานะครับ เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม-9นะครับ critical damage -59ดูสิ แล้วผมแบบไม่มี damage นะครับ คิวเนี่ยไม่คีนะครับแบบอ่อนไปเลยล่ะคิวอ่ะ ตัวนี้ค่าค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับ ตีไปตีไปครับผมตัวนี้ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้จะลดเราแบบ หงุดหงิดอะ เอานะครับพอบอสตัวนี้ตายนะฮะกดที่ quest ครับผม โอ้โหได้ honor มา 2,000 นะฮะกว่าจะตายนะครับใช้เวลานะครับเกือบ10 นาทีแน่ นี่ตีเข้าไป พอเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ นี่ครับตามทางได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดกด quest แล้วนะครับมันจะ bug นะครับเราก็ย้ายไปตามทางได้เลยนะครับ ไม่มี ดันนี้นะฮะแนะนำให้ใช้หยวนนะครับ หยวนจะดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมี damage นะ บอสตัวไม่กิ้งนะจะได้ค่าง่ายๆนะครับเสียเวลาตรงบอสไม่กิ้งนะครับเกือบ10 นาทีนะครับส่วนบอสตัวอื่นเนี่ยค่าค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ บอสตัวนี้นะครับจะมี2ร่างนะครับพอตีบอสนี้เสร็จนะครับเกจเราเหลือนะครับให้รีบวิ่งนะครับเข้าไปตีบอสใหญ่ก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเพราะว่าฆ่าบอสใหญ่เสร็จเนี่ยเราค่อยมา combo บอสตัวที่2นะครับ อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เกจตรงนี้หมดนะครับเราก็จะไม่มี เกจเนี่ยไปใช้บอสนะครับใหญ่ ใช้ของผมเนี่ยก็ไม่เสียเวลามากเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวอีก40นะครับ นาทีก็น่าจะทันอยู่ พอเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ combo อีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อีก combo ได้เลยครับคุณผู้ชม combo รอมือแดงเราด้วยนะครับเพราะว่ามือแดงเนี่ยไปใช้กับบอสใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ เก็บเกจไว้อีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าบอสใหญ่เนี่ยใช้ทั้งหมด4เกจนะครับผม เข้าไปตีบอสกันครับผม นี่ เสร็จแล้วครับแปลงร่างเลยครับ ผม2อเลยนะ buff มิด buff attack ตีครับผม ลดด้วย อันนี้ของฟอสชิลนะครับเป็นลดนะครับการหลบหลีกนะครับของบอสเนาะเราจะได้ตีโดนง่ายขึ้นนะครับผม พยายามดูนิดนึงนะฮะว่าออร่าเราเนี่ยจะหมดตอนไหนนะครับ เพราะว่าบอสหลังๆเนี่ยเลือดครึ่งหลอดไปแล้วเนี่ยจะตีแรงมากนะครับผม ใครไม่มีของเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ต้องคอยกดอยู่เรื่อยๆนะฮะ เกรดผมไม่พอแน่เลยอะ ตอนนี้เรายังไหวอยู่ฮะเราก็ปล่อยไปก่อนนะครับดูเลือดเราประมาณสัก 1,000 2,000 เนี่ยเราค่อยกดบัฟมิดก็ได้ครับ บอสเริ่มตีแรงขึ้นแล้วนะครับพิษบอสเนี่ยจะแรงมาก ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวเนี่ยกด buff มิดเลยนะครับคุณผู้ชม นะผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว กด buff มิดครับ แล้วก็ออร่าแปลงร่างเสร็จแล้วนะครับ แปลงร่างก่อนนะฮะเพื่อเพิ่มความถึกอีกทีนะฮะแล้วตีบอสได้เลยฮะ กดมือแดงครับผมนี่เราเก่งตรงที่มือแดงนี่แน่ คอยดู buff มิดเราด้วยนะฮะถ้าเกิด buff มิดแตกเราตายนะครับเพราะเรากดมือแดงอยู่รีบกด buff ถึกทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะฮะ เราจะใช้ประมาณค่าบอสนะทั้งหมดประมาณเกือบ4เกตนะครับ ของผมเนี่ยใช้4เกตทุกรอบนะครับบอสตัวนี้ เห็นไหมครับ ผมใช้4เกตตลอดนะครับผมไม่ปล่อยแบบว่า combo เองนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา combo เนี่ยเรามีสิทธิ์ตายได้นะครับผม แล้วมันจะทำให้เราเสียเวลาไปอีกนะครับก็เลยต้องเข้ามาตีบอสตัวนี้ก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ บอสนี้ตายปุ๊บยังมีเวลาอยู่อีกนิดหน่อยน่าจะไม่ทันแล้ว นะครับกลับมาตีบอสตัวนี้ครับ บอสตัวนี้เนี่ยเราสามารถ combo ได้ไงเราก็ไม่ต้องรีบอะไรมากไง ก็ปล่อยตี auto ไปก็ได้ครับหรือว่ากด combo ไปก็ได้ครับ นะฮะถ้าเกิดรีบก็กด combo เลยครับ นี่นะครับก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเข้าไปตีบอสก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกจเราหมดไงถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เกจหมดปุ๊บ นะครับเราก็ต้องยืนเต้นนะครับเพื่อที่จะเข้าไปตีบอสนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม แปลงร่างตีเลยนะฮะ ชิวๆไป บอสทุกตัวนะครับ ไม่ค่อยหนักนะครับ จะเป็นหนักตรงบอสพึ่งนะครับ ร่าง2กับบอสใหญ่เรานี่แหละครับ มันก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึง มันก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าลงดันอันเนี้ยมัน1ชั่วโมง20นาทีก็จริงนะครับ ถ้าเกิดมัน drop ของดีขึ้นมาก็คือว่าดีเลยนะ แล้วเราเนี่ยก็จบนะครับ อยู่ที่ประมาณชั่วโมงนึงอะลงดันเนี้ยชั่วโมงนึงก็จบอะ ประมาณเนี้ย เข้ากันดัน120เลยนะครับ แล้ววันนี้ drop หลากหลายด้วย ถ้าเกิดว่าคุมมาหรือว่า ไหลต่อไหลที่มันแบบ drop ดีๆอ่ะ อย่างเช่นเคียคอนนะครับ damage 16 2รูอะไรอย่างเงี้ย กล่องอื่นเนี่ยผมไม่ได้ลุ้นเลยนะ เนี่ยผมลุ้นกล่องนี้อย่างเดียวอ่ะ ถ้าเกิดกล่องนี้ drop แบบเป็นผ้าคลุมไฟมานะครับ โคตรดีอ่ะ เอาแล้วบอสตายครับผม ขอให้เป็นผ้าคลุมไฟบอก8ผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมมา ผ้าคลุมมา โอ้ แดงมาโล่เลย เสร็จแล้วกดที่ quest ครับผม ส่ง quest ปุ๊บ เราก็ได้ honor มาอีก 2,000 ไป เราเข้าไปตีกล่องนะครับ อันนี้นะครับ ที่จะ drop นะครับ ดอกม่วง อันนั้นตั้ง 3M กว่า เอ้ย 37M เนี่ย ปึ้งเข้าไป drop ไหม drop มา2ชิ้นนะคุณผู้ชม เป็นอะไรเนาะ เก็บเลย ของดีไหมเนี่ย ลุ้น drop ของ2รู แม่ ลุ้น drop 2รู เพื่อ แท็ก สรุปแล้วย่อยหมดนะครับ ไป เราจบดันกัน แค่นี้เองครับ จะจบได้เลยก็ได้นะฮะ หรือว่ากลับไปทำ quest อย่างอื่นเพิ่มเติมต่อก็ได้ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ